ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมพบกับผม crazykornoni นะฮะเราอยู่กับเกมมือถือที่ร้อนมีแต่สาวๆนะครับผม Pride of Eden นะครับผมพันธุปมารุนะครับ ก็เป็นเกมมือถือญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งไม่รู้จะมี ดูภาพหน้าโหลด
今日も一緒に楽しく
อ่ะญี่ปุ่นจ๋าเลยทีเดียวเชียวนะครับเดี๋ยวมามั่วแล้วกันนะครับผมก็เล่นไปได้พักหนึ่งครับผมตัวเกมครับ
こっそり教えちゃう
ภาพ สอง ดี น่ารักมากนะครับ
オリビアちゃんはあ
อ่ะเนี่ยครับเริ่มเกมเลยครับผมตรงกลางครับผมก็จะเข้ามาสู่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ด่านแล้วกันนะครับผมอ่ะ กดเข้าไปหนึ่งที่นะครับผมเลือกด่านนะครับจากนั้นครับผมทำการจัดทีมครับเลือกได้ว่า
またお仕事か。
ไว้ตรงไหนนู่นนั่นนี่
私の実力を信じてくれるなら。
ครับอ่าหลุดเลยตัวหนึ่ง
引っ張るの。
อะไรแบบนี้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับก็กดโจมตีได้เลยกดต่อสู้ได้เลยนะครับ นี่เป็นไงภาพ สาวๆนะครับ ตัวเกมเป็นแนวเอ่อ อาร์ พี จี แล้วกันเนาะนะครับผมก็จะโจมตีเอง นะครับโจมตี เองนะครับผมเรามีหน้าที่แค่กดตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะ auto ไปเลยก็ได้ นะครับง่ายๆอ่ะตัวเกมไม่ได้ยากครับอันนี้เป็นการใช้ skill นะครับผมแล้วส่วนที่ท่ากดเนี่ยเป็นใช้เรียกว่าท่าไม้ตายนะครับ
お仕事は一生懸命やらないと。
นะครับรอหลอดเต็มแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะโจมตีไปหนู การต่อสู้ก็จะเป็นภาพ สอง ดี น่ารักอ่าเขาเรียกอะไรนะ เอส ดี น่ารักน่ารักกว่ากันนะครับ แต่ตอนภาพด้านนอกก็จะเป็นเป็นตัวเป็นฉากเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ ฮึ่มๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม option นะผมอ่านไม่ออกนะมาลองดูกันเองนะครับอ่ะถ้ามันช้าไปก็กดเร่ง speed ได้นะแต่ว่าให้ดูก่อนนี่นะบึ้มบั้ม
捕まえさせてもらうわ。
หวดหวดหวด เอฟเฟกต์กำลังการงานสร้างครับผม skill เรียบร้อยไหม
リーダーの期待に応える。
มาแล้ว
この剣の輝きで私の意志を証明するわ。
อืม อย่างนี้สองใส่ปลาเลยทีเดียวเชียวไม่ยังไม่ตายหรอก
見てられない。
ฮิวเยี่ยมมาก นะฮะอ่ะเร่ง speed นิดนึงครับผม
本気のエイプリルちゃんは
ครับโชว์ไม้ตายให้ดูครับของน้องสายหมัดไม่ใช่สายหมัดสายมีดสิ โอเค อ่าไปครับเล่นแบบ speed สุดๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ดูไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ เฮ้ยสู้ได้อยู่เรามีตัวฮิว ลุมมัน
見せてやる。
มันเป็นตัวตัวลูก
本が私に与えてくれる力を。
เป็นพระของเรานะสายฮิว
突撃。お仕事は一生懸命やらないと。
โอเคเรียบร้อย นี่คือตัวบอสนะฮะจัดการมัน นี่เป็นดีที สี่ห้าร้อยเลยเว้ย
賞金のために捕まえさせてもらうわ。見てられない。
ครับตีหนึ่งครับผมมาตีหนึ่งยังไงโอเคเรียบร้อยอย่างนั้นดีกว่า
リーダーの期待に応える。この剣の輝きで私の意志を証明するわ。本が私に与えてくれる力を。
เดี๋ยวไปเออ
のエイプリルちゃんは
โจมตีก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการเล่นไม่ยากเนาะใช่ไหมนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็จะมีเนื้อเรื่องนะครับใครสนใจก็
ハリー、
สามารถอ่านได้นะครับตัวละคร
走る。
สอง ดี เอ้ยตัวละคร
走るのは他のレッドたち。
สวยมากๆเลยนะครับผมสำหรับเกมเกมนี้นะ
いやー、
แต่ว่าก็
そこは受け入れ。
ตามนั้นนะครับผมอืมตามนั้น skip ก็ได้นะถ้าขี้เกียจดูในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเรียบร้อยโอเคครับผมหรือว่าอัพไหมไม่มีนะครับอันนี้คืออันนี้ว่าอะไรไม่รู้นะเหมือนเป็น
知識さえ勝つのは
เอ็ม วี พี เปล่าไม่รู้โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งจริงๆมันจะมีหลากหลายนั่นแหละแต่ว่ายังได้ไม่ถึงนะครับก็ไปลองกันดูนะครับคาดว่าน่าจะเป็นพวกแบบลงดันหาไอเทมนู่นนี่ต่างๆนะครับเดี๋ยวว่าอาจจะเป็น พี พี ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปลองกันดูนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้โชว์ให้ดูสักเท่าไหร่นะครับเอามาดูระบบอื่นๆที่สามารถนี่อันดับแรกคือนี่แล้วก็แคปหน้าจอ <laughs> เปรี้ยวนะครับเปลี่ยนได้ไหมวะตัวละครเอาง่ายคือเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ครับเฮ้ยอืมนี่ไงโอเคมีเปลี่ยนแบบว่า สอง ดี สอง ดี ขยับอะไรอย่างนี้หรือเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับผมเฮ้ยเจ๋งงานเนี้ยนี่ผมชอบเลยโอ้น้องคนนี้ very good มากนะครับผมเป็นไงอ่าสามารถดูได้นี่นั่นนี่โอเคครับใช้ได้
リーダーにいたずらと極意を教えてあげる。
โอเคมาแล้วเปลี่ยนได้ด้วยนะครับผมซื้อเพิ่มเพิ่มก็ต้องต้องต้องเปลี่ยนออกมาแหละ
何よりも大事なのはね、素早い逃げ足だよ。
ฉากหลังก็ได้ด้วยนะครับอย่างนี้โอเคระบบแรกเลยตัวนี้ครับน่าจะเป็นตัวละครนะครับผมซึ่งตัวละครทั้งหมดก็มีเยอะแยะอยู่นะครับแต่แต่แต่เท่าที่ดูก็จะเป็นตัวผู้หญิงนั่นแหละนะครับผมซึ่งดูให้ดูคร่าวๆอ๋อให้ดูไม่ได้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้ไปหาดูกันนะเพราะว่าเขาไม่ให้เราดูนะครับก็ดูได้เฉพาะตัวที่มีแล้วกันนะครับผมซึ่งสามารถอัปเกรดตัวละครได้นะครับอันแรกเลยก็คือเป็น อี เอ็กซ์ พี ซึ่งจะเต็มตาอาจะจะอัพไม่ใช่สิ <coughs> จะอัพได้ตามเลเวลของตัวหลักก็คือตัวหลักนั่นเองนะครับ ต่อมาคือเป็นใช้หินในการอัปเกรดนะครับผม
ありがとう。
อย่างนี้นะฮะ
成長できたのは嬉しいけど。
หินหมดนะอดอดไปจ้า โอเคทีนี้มีอะไรไหมครับน่าจะเป็นสำหรับสายของ ตัวละครนั้นๆนะผม อัพก็ไม่รู้ อัพหรือเปล่านี่สาย เอส พี ดาวดาวเอานะมัวไม่รู้หรอก <laughs> อันนี้เป็นการอัพดาวครับผมก็ต้องไปหาเศษนะครับมาทำการ อัพนะครับหาได้จากไหนก็ตามเนี้ย มันบอกให้ตามเนี้ยนะฮะ ส่วนสุดท้ายเป็น skill ครับ อัดได้เลยครับผม ตามเลเวลเช่นเคย นะครับ ส่วนความเก่งของตัวละครนะครับผม นี่ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค หลักๆหลักๆนะครับสำหรับการอัพอัพตัวละครอันนี้ยังโชว์ไม่ได้ที่สามสิบนะครับแล้วก็ยี่สิบสี่นะครับลองไปดูกันเองนะ ต่อมาเป็น อันนี้น่าจะเป็นพวกร้านค้า กาชาอะไรประมาณนี้นะครับผมก็อ่านี่กาชานี้เมื่อกี้เป็นร้านค้าพวกซื้อเติมเงินเออ กาชาก็เนี่ยสายที่ น่าสนใจเลยทีเดียว นะครับ ให้ดูกันครับน้องแมวเหมียวใช่ไหม เหมียวเสือดาววะ ว้าวใช้ได้ใช้ได้นะครับ ดูสิ ดูสิดูสิ อันนี้อะไรเนี่ยฟรีเหรอ กดก่อนอ่ะการเปิดกาชาครับเป็นการเปิดหนังสือนะครับผม คนไทยก็ต้องรักกระดาษนิดหนึ่ง <laughs> โอเคมา อ้าว มีไหมเนี่ย อ้าวไม่มีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
こんにちは。
เอ็กมาว่ะ
作家少年。
เอาเป็นของรางวัลใช่ไหม โอเค นะครับก็ไม่มีนะครับให้เปิดดูนะครับผมก็ มาลองกันดูที่โอ้พันห้าก็ไม่มี เปิดให้ดูได้แค่นั้นนะครับผมเพราะว่าเพชรไม่พอนะครับ หาจากไหนได้บ้างก็เติมตังค์กันอย่างเดียวเลยแล้วกัน นะครับผมอ่ะต่อมาเป็น quest quest นะครับผมก็ ประมาณนี้ อะไรอะไรขึ้นมา โอเคครับผมเมื่อเลเวลเพิ่มนะครับก็จะมีโหมดใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองกันเลยแล้วกันลองให้ดูเลย นะครับ คร่าวๆนะ
冒険を繰り返してる。
น่ารักอ่ะ
このエリア、これは竹。
โอเคไปครับผม อ่าเป็นด่านๆก็จัดไป
商人魂を見せてやるですよ。
ตัวนี้อยู่ข้างหน้าข้างหลังเลย ข้างหน้าตัวแล้วกันครับ มั่วๆเอา นะฮะโอเคไปลุย let's go ก็คงใส่ได้สูงสุดคงหกเลยแหละ นะครับเพราะเขาก็ไม่ได้บอกพวก
泥棒と
ค่าคงค่าคอต่างๆนะครับ
に逃がさないです。
お仕事は一生懸命やらないと。
ดูที่มันจะเป็นยังไงดาบพวกนี้ เอาไว้เก็บของแหละผมว่าดูแล้วนะครับผม
見てられない。
リーダーの期待に応えるため、この目の輝きで私の意志を証明するわ。
本気のエイプリルちゃんは最高なんだから。
มีเรียนแบบด้วย
の女神は絶対に私のそばにいます。
โอ้โหโจมตีสองตัวเลย
ください。私を褒める
โจมตีทีแทบพังเล่นทีสี่พันตายแล้ว คือยังไงเนี่ย
絶対に逃がさないです。本当にうるさいです。
โอ้ยโจมตีหนึ่งเหมือนกัน
お仕事は一生懸命やらない。
โจมตีให้กันด้วยเอ้ยป้องกันให้กันด้วย
私の賞金のために捕まえさせてもらうわ。食らいなさい。
ตัวหลังนี่จะม้อยแล้วครับผม
見てられない。
เออเฮ้ยตัวเองก่อนลูก ม้อยกี่ตัวครับผม เยี่ยม โอ้โห
バ
ต่อทีละพันบ้าไปแล้วอ๋อโดนใบเหรอ
見せてやる。
โดนใบ
本が私に与えてくれる力を。エイプリル
มาสู้ได้ไหม ได้อยู่ครับได้อยู่
本気のエイプリルちゃんは最高なん
อะไรอะไรโอเคน่าจะเรียบร้อยไหมขาแบบนี้เรียบร้อยครับผม ก็
ほ、ほ、このような結果は
ประมาณนี้อ่ามีชิ้นส่วนของน้องคนใดคนหนึ่งนะครับ ก็ได้เพชรห้าสิบนะครับผมซึ่งก็เฮ้ย ค่อนข้างโอเคนะได้เพชรห้าสิบเนี่ย นะครับโอเคก็มาลองกันดูนะครับผมสำหรับหมวดหมวดนี้นะครับผมเหมือนหมวดหาของแหละ นะครับผมอ่ะต่อมาครับผมเป็นด้านบนนะครับน่าจะเป็นกระเป๋าของตัวละครเรา นะครับ ป้ายห้าสิบ ป้ายสิบอะไรวะ อันนี้คือโอเคไม่มีอะไร แล้วก็ option ครับผม ก็ อ่ะค้างเลยทีเดียวเชียว โอเคครับผมอันนี้อะไรวะอ่ะดู setting นะครับอ่านไปแล้วนะผมก็ไปลองลองปรับใช้เล่นกันดูนะครับ setting นะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะครับผมสำหรับเกมเกมนี้ก็ไปลองกันดูแล้วกันนะครับผมใครชื่นชอบภาพ แนวนี้แล้วก็ แนวนี้นะครับ
挑戦したいわ。
จัดไปจะมีให้โหลดอยู่ด้านล่างครับผมโอเคครับผมแล้วไปเจอกันนะครับผมสวัสดีครับไปละ